ครับ สวัสดีครับ เราอยู่กับเพชรเด่น99 นะครับ ตอนนี้ผมเปิดกล่องหมดแล้วนะครับ ก็ เข้ามาอัปเดต เพราะว่ามันยังไม่บังคับให้เราอัปเดตนะครับ แต่เราไม่สามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้แล้วไงครับ ผมเลยต้องเข้ามาอัปเดตนะครับ อัปเดตก็จะเป็นเวอร์ชั่นตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็น เวอร์ชัน 2.2.1.0G นะครับ วันที่ 14 กันยายนนะครับ อ้าวโถอัปเดตต่างประเทศอัปเดตมาตั้งนานแล้ว มันเพิ่งมาปล่อยให้บ้านเราอัปเดตใน Play Store นะครับ ไป เราไปอัปเดตกันเลยดีกว่า
ซื้อบ้านโดยไม่ต้องมาจดหมายเลขกลโกงไม่ได้หรอก
เราเรียกว่าการตลาดแต่สำหรับอันที่จริงคนดูบ้านจะกลับไปด้วยความ
มาครับ โลโก้ใหม่ล่าสุด ของเวอร์ชั่นใหม่ แต่สีจืดไปหน่อยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรครับ รอสักครู่ครับ อัปโหลดทีแรกช้าหน่อย
เพียงเห็นโลโก้นี้ในช่องที่คุณกำลังรับชม
มายังโหด
ส่ง SMS มาที่ 4838333 คุณเป็นเจ้าของรถคันใหม่ที่เล่นง่ายง่ายกว่าเดิม
แล้วก็กล่องหายไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่กล่องแพ็กเกจหัวกะทิ เดี๋ยวก็ต้องมาครับ ยังไงก็ต้องมา
จะเป็นเช่นไรเมื่อองค์หญิงที่แสนสวย ต้องเผชิญกลิ่น
แจ้งว่า
ประสงค์จนวังหลวง
ข่าวสารอะไรยังไม่สนใจ
นางฟ้าซ่อนกลิ่นกับยาหอมเทวดา
แค่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า มันมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ
เห็นผีทุกวันศุกร์เวลา 21:45 ทางช่อง 13 เพราะแม่สามีไม่ชอบหน้าเธอจึงต้องอยู่อย่างลำบาก
ไปทำงานหนักอย่างนั้นมันจะไหวได้ยังไง
ฉันเองตอนสาวๆยังทำกับพวกผู้ชายได้
กล่องยังไม่มานะครับพลวิศวกร เดี๋ยวไปดูพลวิศวกร ปืนพลวิศวกร ถ้าเราจะเปิดก็คือ ต้องรอนะครับ เอาไปดูตลาดมืดกันดีกว่า ตลาดมืดนะครับ ตลาดมืดก็มีอะไรมั่ง ยังไม่มีข้อเสนอมาใหม่ อ้าว ตลาดมืดผมไม่ขึ้นครับ มีแบบเซ็ต ชุดนินจา โอ้ย ตลาดมืดไม่มีอ่ะ โปรดกลับมาดูใหม่ภายหลัง ตลาดมืดไม่ขึ้น ไอ้โจโฉ ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ไปดู เราไปลุ้นดูชุดกันดีกว่าฮะ ก็นี่ครับ ชุดพลวิศวกร สุดเท่อลังการ เปิดในชุดแพ็กเกจออกรบนะ แพ็กเกจหัวกะทินะครับ นี่ไง แล้วก็มีชุด ที่ผมบอกจีนจ่าจวาจ้าเนี่ยครับ
แม่จ๋าหัวใจที่บัลลังก์
คราวนี้เราไปดูตัวพลจูโจมนี่พลจูโจมมีชุดอะไรมาใหม่ไหม แต่ก็มันจะมีอยู่แค่นั้นธรรมดาก็จะครบแหละ ก็คือ ชุดที่มาใหม่นี้ใส่ได้กับทุกชุดนะครับดูแล้วใส่ได้กับทุกชุด แล้วก็ เพิ่มป้อมปืนมาอีกหนึ่งอันนะ
ชวนจันทอง อ้อปลาไหล
เพิ่มมา
เสาร์อาทิตย์
ถ้าคุณดูป้อมปืนอันนี้นะครับป้อมปืนอันนี้ครับคุณจะนึกถึงอะไรครับมันเป้งๆกลมๆ2อันแล้วมีโดนแหลมๆมัน1อันผมไม่อยากจะบอกให้นึกกันเองครับว่ามันคือเหมือนอะไรแต่ผมเรียกประหลัดขิก ปืนประหลัดขิก โคตรโฉเลยปืนประหลัดขิกปืนป้อมปืนของพลวิศวกร ปืนประหลัดขิก
ยากลำบากแต่ทั้งมีครอบครอง
ก็เดี๋ยว เรามาเปิดกล่องแพ็กเกจ
เผยแพร่คำสอน
หัวกะทิดูสักกล่องไหม ครับไหนๆก็มาเยี่ยมเยียนกันแล้วเปิดเลยครับลองเปิดดูครับ
ท่านคือนิสัย
ก็จะสุด
โอ้เราจะได้อะไรครับชุดใหม่ไหม
แล้วก็
การ์ด5ใบ
การแกว่งเทส
นางแทสเซล
การ์ดไดนอตเขียว
1962ผู้หญิงคนนี้
ปืนชั้น6
คุณยายของคุณเหรอเฮเลนาแวนเทสเซล
ปืนชั้น 5
นางเป็นหนึ่งในชาวดัตช์รุ่นแรกที่เดินทางมายังเยอรมันตั้งถิ่นฐานในซาเลมเนื่องจากที่แห่งนี้เป็นบ้านของชุมชนนั้น
โอ้โห ก็คือตอนนี้ทุกอย่างลดลงหมดแล้วนะครับลดลง
เขาญี่ปุ่น
แต่กล่องแพ็กเกจหัวกะทิก็เหลือ300หน่วยนั่นเองครับ
ในซาเลมและนางสอนข้าเรื่อง
ไอ้แพ็กเกจออกไอ้แพ็กเกจหัวกะทิ
บริการชื่อว่าเวท
ให้ผงเพชรที่น้อยมากนะครับ
ตัว
แม้บทเพลงเชฟเทนที่ข้า
แล้วก็
ก็เป็นผู้ปฏิบัติตัว
มีอะไรอีกล่ะมาดูกันตรงนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ความ เขาไม่เข้าใจ
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เงินก็
เขามีจิตปฏิภาณ
แพงขึ้นนะครับเงินอัปเกรดใหม่ๆก็จะแพงขึ้นอย่างนี้อยู่แล้ว
นาง นางสาว
ตามที่เรารู้มา
คนทำร้ายก็มีแค่มีคู่ใจ
การ์ดผู้เล่นชั้นพิเศษก็เท่าเดิมนะครับ
ที่จะปล่อยใช้ได้หรือปลอดภัย
VIP ก็เท่าเดิม นะครับ
ไม่เลวร้ายนะ
อ๋อเขาคิดว่ามันจะแย่ซะอีกขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เขาคิดว่าความรู้สึก
ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนใหม่มากมายนะครับ
สาระ
สรรพคุณ
แล้วก็จะมีการ์ด
ข้ารู้แล้วว่าต้องจบ
ให้เราซื้อได้ครับแต่ว่าของผมตลาดพวกตลาดมืดผมยังไม่ขึ้นนะครับ ตลาดมืดผมต้องรอนะครับ
ว่ามันจะนำไปสู่เหตุโศกเศร้า
ก็ใครที่ยังไม่อัพก็ลองอัพเข้าไปดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิป การอัปเดตใหม่ล่าสุดของ Modern Combat 5 ครับแต่ผมว่า
สำหรับเจ้า
มันจะเล่นยาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ งั้นก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันในการทดลองเล่นอีกคลิปหน้าแล้วกันครับผม
อย่าได้กลัว